สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี FC ลุงพลป้าแต๋นทุกท่านนะคะ วันนี้มีใครได้รับโชคบ้างคะ สำหรับเราเราไม่ได้รับโชคอะไรนะคะ เราก็นั่งอยู่บ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้อยู่บ้านนะคะ ก็ได้มาพูดคุยกับ FC คิดถึงเช่นเคยนะคะ FC ทุกท่าน อันนี้ทานมื้อเย็นกันดึกหน่อยนะคะ ช่วงนี้เราก็จะยุ่งๆกันนิดนึงนะคะ FC ก็ที่สำนักงานก็จะมีลูกความเข้ามาตลอดนะคะ ทีมทนายก็บางส่วนก็ออกทำงานกันนะคะ บางส่วนก็มารับปรึกษาคดีกันนะคะ ที่สำนักงานหลังบ้านเองก็ยุ่งๆนะคะ ยุ่งนิดนึงวันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ได้มาพูดคุยกันนะ ก็มานั่งพูดคุยกันทานข้าวไปด้วย คุยกันไปด้วยนะคะ เมื่อกี้กับน้องแพมแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนนะคะ ที่นั่งทานข้าวกันในวันนี้เนาะ ก็หลังบ้านยุ่งๆ ก็เลยให้น้องแพมออกมาขายของนะคะ ออกมาขายแนะนำสินค้าให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะคะ ได้ให้น้องแพมออกมาพูดคุยกับ FC กันนะคะ หลังบ้านยังไม่ว่างนะคะ ก็มัวแต่ยุ่งๆกับงานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราไม่หลังบ้านไม่มีโอกาสที่ได้มาพูดคุยกันเลยนะคะ ก็มีแต่น้องแพมเนาะ ก็ขอบคุณออเดอร์ใหญ่วันนี้นะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ คือช่วงปีใหม่หลังบ้านจัดเป็นเซตสวัสดีปีใหม่ท่านเนาะ แล้วท่านได้ไปทานนะคะ ท่านเห็นว่าดี ดีไม่ดีต้องลองเองเนาะ แต่ว่าพอดีผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านเห็นว่าดีต่อตัวท่าน ท่านก็เลยแนะนำให้ครอบครัวของท่านได้ทานผลิตภัณฑ์ SK ของหลังบ้านนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้ท่านใจดีนะคะ อุดหนุน SK Green Tea ไป 1 ลังใหญ่นะคะ 1 ลังใหญ่มี 66 กล่องนะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ก็โปรดีๆ โปรวาเลนไทน์น้องแพมก็ให้ไปแล้วเนาะ ก็โปรเดิมนะคะ ใช้โปรเดิมโปรวาเลนไทน์ของเรานะคะ ทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวฝนตก2วันนะคะ กรุงเทพดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีเราก็เลยแบบว่าไม่ไปไหนอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านก็ได้มาคุยกันเนาะ ก็ ออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะส่งให้ทุกท่านนะคะ ก็ ฝาก SK ไว้ในใจ FC ทุกท่านด้วยนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0622253979 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้ ไม่ได้คุยกับ FC นาน ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะคะ
นี่ค่ะตัวช่วย
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว
น้องแพม
ก็จัดไปนะคะ
โอ้ยทรงผมคือกระเซาะกระเซิงแถบพี่น้อง
<laughs> พอกันเลยแต่ละคนนะคะ ได้ ใกล้จะได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะ ทานข้าวกันเสร็จก็นั่งเม้าท์มอยกันนิดหน่อยนะคะ ก็สัพเพเหระ เรื่องไปทำงานบ้างเรื่องอื่นๆบ้างนะคะ
พี่นิ้งกระได
เรื่องที่ต้องทำทุกวันคืออะไรคะน้องแพมงานบ้านค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของทุกวันและก่อนนอนนะคะ
<laughs> ทำง่ายๆสบายๆทำหน้าที่แทนหลังบ้านไปหลายวันเลยนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้น้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ เบิ้งพี่น้อง เบิ้งขั้นตอนการละลายนี่นะคะ ละลายง่ายมากค่ะ แค่เขย่าเขย่าเขย่า ขวดยังกับสามารถเช็คได้ค่ะ เช็คลงไป เช็คลงไป <laughs> นี่ค่ะ ละลายง่ายนะคะ ไม่เป็นก้อนก้นขวดนะคะ นี่ แซมเปิล หอม
โอ้ยถ้า FC เห็นน้องแพมดื่มแล้วนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0622253979 แอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัว อ้าว สลับกันหรือเปล่านี่อ้าว ไม่ใช่โต๊ดโต๊ดละ แอดไลน์มาที่ ID Line 777888 J เลข 2 ตัวนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้นะคะ เรื่อง สรรพคุณต่างๆนะคะ
รายละเอียด
ก็
FC ทันได้มาแน่ค่ะมือเนี่ย FC บ้านไหนหมานแน่
วันนี้เป็นวันเฮงๆปังๆนะคะทุกคน
เบิ่งอ้วนบ่บ่อ้วนเลยเนาะพี่นิ้ง คุณแล้ว LS กำลังมา
เรารู้สึกแบบ
มื้อนี้หน้ากะสิแบบว่า
ว่าสิบ่ซักผมได้แต่
เต่งตึงนะคะ เพราะว่าขับถ่ายสะดวกบ่มีหยังขาดนะคะ กะสิสดใสในแบบสาวๆบ้านๆสไตล์แพมเอง บ่มีหยังหลายค่ะ อวดจักหน่อยลูกพี่พาไปเศร้าหน้า
<laughs> ว่างค่ะเหน็ดเหนื่อยก็ต้องผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายบ้างก็เลยแบบว่าหน้าตาโทรมๆมานิดนึงนะคะ
ก็เลยสิแบบว่า อุ้ยอย่ามาส้มพี่นิ้งงามเติบเลยนี่ ไปเศร้าหนามาหนาใสอ่องต้องปันเซาซ้ำหน่อยคนเดียว
<laughs> น้องแพมออเดอร์อันนี้เป็นไงบ้างคะ
ปังมากค่ะ
ส่งได้ครบทุกบ้านเนาะ
ครบทุกบ้านค่ะ พี่นิ้งอาจจะบอกไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแพมกับกราบขอบคุณนะคะ พอดีมีออเดอร์ใหญ่ ใหญ่หยักหยักคักหยักเนี่ย
ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งใช่ไหมยกลังเลย
ไม่ต้องแบ่งยกลังไปเลยค่ะ ปังปังปุ๊บปัว
ขับรถมาเอาหอดเฮือนเลย
สิบอกว่าอย่างภาษา
ไปล้างมือ
ไอดอนเขายังสับปัวค่ะแม่เขาบอกสิแพมกับบอลแน่ใจกัน
ไอ สั่งปุ๊บเราไม่ได้ส่งนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ลูกน้องขับรถมาเอาถึงที่บ้านเลยเนาะแต่ว่าช่วงที่ขับรถมานะคะ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ FC เราพูดคือเรื่องจริงเนาะ
ค่ะ
ขับรถมาจอดหน้าบ้านวิ่งออกไปแทบไม่ทันเราอยู่ในออฟฟิศ <laughs> วิ่งไปไม่ทันไม่ได้ถ่ายไว้นะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ไม
เอาไว้รอบหน้า
่ทัน เอาไว้รอบหน้านะคะออเดอร์เราส่งทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ชาชงของเรานะคะ นี่ออเดอร์เสมอนะพี่น้องก็ขอบคุณอันที่ซับขอเอียงก่อนละ support
ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนแล้วก็ ให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะ
ถ้ามันไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ชื่นชมและกะสนับสนุนตลอดเลยนะคะบ่เคยที่แบบว่า มีคอมเมนต์บ่ดีนะคะคอมเมนต์มีแต่ ดีๆค่ะ เป็นกำลังใจปลื้มปิ่มค่ะปลื้ม
ใช่ ก็เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากทานข้าวเสร็จเราก็มานั่งคุยกับ FC แบบว่า พี่หนิงหายไปไหนหลายวันนะคะ มีแต่น้องแพมออกงานแทนเนาะก็วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ไม่ได้พูดนานไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ คิดถึงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคน
ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
อย่าลืมกด ว่าแบบไอดอนเขาบอกแม่น
อ่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่ง
รัวๆไหม <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนัดส่งชาเขียวกันนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่สั่งชาเขียวของ SK นะคะหนึ่งลัง หนึ่งลังมี66กล่องเล็กนะคะ อันนี้ คือช่วงปีใหม่นะคะ SK นำผลิตภัณฑ์ของเราไปสวัสดีปีใหม่ท่านนะคะ พอท่านได้ทานแล้วทีนี้ท่านแนะนำทั้งครอบครัวเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเหมาไปหนึ่งลังนะคะ วันนี้เราจะไปส่งชาเขียวกันนะคะ แนะนำให้ทานทั้งครอบครัวท่านก็เลยเหมาไปแบบหนึ่งลังเต็มเต็มเลยนะคะ SK Green Tea นะคะ เป็นชาเขียว นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เราส่งจริงนะคะ ไม่ได้มโนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปส่งกันวันนี้นะคะ